สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องน้องหญิงกินแซ่บ
น้องหญิงกิน แซ่บบ่แซ่บก็มากินนะจ้าพี่น้อง
เมนูนำเสนอ เมนูนำเสนอที่
แทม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 
ที่ทุกคนก็มักกินจ้ะพี่น้องจ้า
ตั้งชื่อให้ว่าเมนูอะไรดีคะเชฟ
ยำขนมจีน ปากจุดจุดจุด
<laughs>
รอเล่นนะจ๊ะพี่น้องจ้ายำขนมจีนจ้าใส่กุ้งสดแล้วก็
กุ้งสุก
ไอ้บ่แม่นกุ้งสดกุ้งสุก อ่าหยังกันล่ะหมูกรอบแล้วก็ปลาทูทอดจ้ะพี่น้องจ้า
หมูกรอบ
แซ่บๆจ้ะพี่น้อง
ถือว่าเด็ดเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินน้ำกันจ้า
มาลงมือกันเลยจ้า พี่น้องจ้ามากินน้ำกันด้วยจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดมา
ผักมีถั่วพูถั่วฝักยาวพี่น้อง
จ้า
ผักสะระแหน่นะคะ
สะระแหน่สะระแหน่
เชฟปากดีนะคะพี่น้อง
พี่น้องจ้า มียอด อ่ากระเฉดน้ำจ้ะ
สมองบ่ทำงานพี่น้อง
สมองสมองเบลอร์จ้ะพี่น้องจ้ามาแซ่บๆจ้า
สมองเบลอมาเด้อจ้าพี่น้องทางไทยทางเมืองนอกมากินน้ำกันเด้อจ้ามาแซ่บๆยั่วๆน้ำกันนะจ้าพี่น้องมาเด้อจ้า คุณนะพี่น้อง ยั่วแห้งค่ะเชฟเฮ็ดเองค่ะพี่น้องคุณนะค่ะ ปาด มันสินเคี่ยวได้บ่ล่ะค่ะพี่น้อง เชฟก็เฮ็ดตอนใหญ่ล่ะค่ะ
เห็ดตอน
ลุยกันเลยค่ะ
ปากเจ้าก็กว้างอยู่บ่แม่นค่ะบ่คะน้องหญิง
เชฟเป็นปากบ่ดีนะคะ
พี่น้องจ้าขออนุญาตจ้ามาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง
แสบแขนพี่น้อง ตำพริกป่น
กุ้ง พี่น้องจ้าตัวใหญ่ๆ
อันดับแรก ใส่มือเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ สิคือบ่เนาะ ใส่มือม้วนเลยเนาะค่ะพี่น้อง
หนูใส่ช้อนเด้อพี่น้องจ้าหนูบ่ถนัด อืม แซ่บพี่น้อง เป็นไง
ไม่ค่อยกรอบเลยค่ะ
หืม
ไม่ค่อยกรอบ แซ่บแขน
อืม สะระแหน่พี่น้อง
อืม คำใหญ่ๆค่ะจังแซ่บ
อืม
ชอบเชฟ
หิวข้าวจ้ะพี่น้องจ้า
มาเลยจ้าพี่น้อง
อืมหอมตะไคร้เนาะ
อืม
อืม
ขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้อง แซ่บอีหลี ซอกกระส้นกันนะครับพี่น้อง มาเลยค่ะพี่น้อง อืม ใส่ทั้งมือใส่ทั้งซอนนะครับ ใช่ค่ะ
อืม
ไปแค่เป็นคำนี้ไงค่ะ ค่ะพี่น้องมึง บอกมาแล้วพี่น้อง <laughs> ฝึกมวยกันมาเนาะจ้าพี่น้อง ถ่ายคลิปตอนรุ่นมวย
อืม
ตอนเศร้าล่าเรื่องพี่น้อง
ตอนค่ำเลย
ตอนคำข้อตกซอก
สะออนกุ้งแห้งเนาะตัวใหญ่ๆ หอมตะไคร้แห้งพี่น้องจ้า
นี่ปลาทูค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆค่ะ
ของหนูนี่จะเน้นเครื่องเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เครื่องต้องถึงจ้ะพี่น้อง
อืม ปลาร้าต้มเลยค่ะ เศร้าน้ำปลาร้าค่ะ อืม เสียงกรอบแห้งค่ะ
แซ่บ
ฟังเสียงนะคะ
ผักกะกรอบจ้ะพี่น้อง
สดชื่นพี่น้อง เดี๋ยวจะเทน้ำแล้วนะคะพี่น้อง ซาแห้งค่ะมัน เชฟกินไหมคะ เอาไปให้กินไม่ได้ให้เอาไป ว่างไว้นะคะเชฟ ผมเปิดเผยเนาะฮะ วิธีทำก็เฮ็ด ให้เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง อยู่ต้นคลิปเด้อค่ะ พี่น้อง กุ้ง
บ่ค่อยเผ็ดเนาะ
อืม พริกบ่เผ็ดพี่น้อง มันยังติดปากติดหนาวะครับ
ยั่ว ของไผ
มันเขา
บ่ อืม ยังกรอบพี่น้อง
กินน้ำหน่อย
อืม กรอบแห้ง
แซ่บจริงๆ
กับข้าวซื้อก็บ่ถูกปาก สามารถเฮ็ดเองด้วยจ้ะพี่น้องจ้า
มันไปใส่เขาบ่ถึกปาก <laughs> มันถึกดังวะ เชฟน้ำให้หน่อยค่ะ เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง
จะได้ลาพี่น้องด้วยจ้าเดี๋ยวจะมาเก็บหลังไม้ต่อพี่น้องมันโดนละจ้ะ บ่มีทิ้งเลยจ้ะพี่น้องจ้าจะเก็บกินให้เบิดจ้ะพี่น้อง
มีอัน วิธีการทำพี่น้องเอาไว้ต้นคลิปเนาะจ้ะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะแล้วก็ฝากพี่น้อง กดแชร์กดไลค์ให้น้องหญิงกินแซ่บหน่อยเด้อจ้า มักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ คือจังเพิ่นว่าล่ะจ้ะพี่น้อง
เนาะ
เชฟเอาอีกแล้ว กินน้ำก้อนล่าพี่น้องแล้วก็มาติดอ่างใหม่ค่ะ
พี่น้องจ้าจังได้กับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องหญิงกินแซ่บไปเรื่อยๆในเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ฮักพี่น้องทุกคนนะจ้า
<laughs>
<laughs> เชฟมดกำลังอัน
คิดคำเว้าบ่ออกจ้ะพี่น้องจ้าจังไดก็อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เดี๋ยวรอบหน้าหญิงสิจดใส่กระดาษไว้พี่น้อง แล้วก็เน็บไว้ข้างๆคำใหญ่ๆเขียนสคริปต์ให้เชฟค่ะสิได้ท่อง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 แล้วก็จบคลิปพี่น้อง
สคริปต์สคริปต์พี่น้อง พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้จ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ